แม่หลงชุดนี้มาหล่อเลย ขาวๆ แต่ไม่อวบนะ เอานั่งแล้วต้องลุกนะครับ ห้ามนั่งแล้วนั่งเลยนะ โอ้ เทหย่อนท้ายเลยครับคันนี้ รถไถไม่ต้อง โอ้ดู อ่ะ สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินพมนิต หลายคนถามว่า Kannika จ้าหรือว่า Kannika ครับกันแน่ <laughs> KANNIKA TRUCKS นะ truck ก็หมายถึงว่ารถบรรทุก10 ล้อนี่แหละครับ พามาดูงานดัมท่านผู้ชมได้ข่าวว่าแถวนี้มีแต่คันแรงๆคันมันๆ ไอ้หลงฮะครองเวที เยอะกว่าใครเพื่อนมีร็อกกี้ ตามมาแหมหลงคันนี้สวยฮะ ไป มาดู ในฝั่งของเสียยงครับ ใช้ D5 นะครับ D5 HLGP มาดันดิน เนี่ยครับรถใหญ่มันดันได้เปรียบฮะ กดใบมีดลง เอาให้ต่ำเลยครับ เจอดินเปียกอาจจะยกได้นะครับลองจับตาดู ใครจะไปรู้ ดูไปด้วยกันครับ โอ้ไม่ออกฮะ อ่ะมีรอยแน่นอนครับแบบนี้ โอ้ แม่เจอแล้วครับเจอของเล่นแล้วเรา <laughs> เอาครับได้ช็อตมันๆในฝาก FC เราแล้วฮะ เอาคันไหนต่อดี ดินเปียกนะครับท่านผู้ชม ดูทรงแล้วโอ้ใส่มาเยอะครับทีมนี้ใส่เยอะจริงๆมั่นใจในสมรรถนะของตัวรถนะ เอาคันต่อไปครับไอ้หลงมาเช่นเคย มาดูครับว่าคันไหนจะลอย สูงกว่ากัน วิกเตอร์ก็มานะครับตอนนี้มาดัมที่เดียวกันหมดเลยครับในพื้นที่บริเวณตรงนี้20กว่าไร่ฮะ ดัมได้สนุกเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นอยากกระพริบตานะฮะแต่ละช็อตมีช็อตที่สร้างเซอร์ไพรส์ สายแบกครับ โอ้คันนี้ดินไหลดี ถ้าดินไหลโอกาสที่จะลอยก็น้อยฮะ แต่ก็ไม่แน่หน้าเริ่มยกแล้วครับ <laughs> พอได้ครับพอได้ โอ้ ในฝั่งของกำนันนะก็แบกใช่ย่อยเหมือนกันแล้วก็ฝั่งของป๋าพจน์นะครับดินก้อนใหญ่เราจะเทลงไหมนั่น ร็อก เอาลอยแล้วครับ ฮึบ จับตาดูฮีโน่คันนี้ฮะผู้ชม โอ้ไม่ใช่ฮีโน่เลย ร็อกครับร็อก ลุกขึ้นไหม มาตามครับทำไม่ขึ้น ไปดูกัน โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ยังไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม ไปดูกันหน่อย โอ้ท่อเขาสะใจดี อ่ะน่าจะขึ้นละ ขึ้นละ เรียบร้อย มาดูฝั่งของเราครับใกล้ๆ สายนี้ยกทุกคันนะฮะ ดินเปียก <laughs> มา ร็อกของเราฮะมันดีโอ้ฮีโน่เนี่ยไม่ใช่ร็อกนะผู้ชม ฮีโน่ทานโทษนะ นี่ จับตาดูตอนออกตัวครับแม่เยอะเยอะจริงๆรถ เกือบ20 คันแล้วครับ โอ้ครับท่านผู้ชม <laughs> ทางฝุ่นไปแล้ว <laughs> แม่มันในอารมณ์จริงๆฮะ มาจับตาดูกันสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเรื่อยๆครับในพื้นที่ตรงนี้มันซะเหลือเกิน มีคันที่เป็นไฮไลท์จับตากันเยอะแยะฮะ แม่หลงชุดนี้มาหล่อเลย ขาวๆ แต่ไม่อวบนะ เอานั่งแล้วต้องลุกนะครับ ห้ามนั่งแล้วนั่งเลยนะ แม่ เด็ดฮะเด็ดเลย แก้ว ลงโบครับ220ฟังเสียงโบออก เจอดินเหนียวฮะ เอาตบท้ายกันที่โปรเฟียครับท่านผู้ชม ครับสบายสบายฮะงานนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกัน ไปแล้วครับผม เจอกันในคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ มัน สายยกทั้งนั้นเลย